การปฏิบัติธรรมเนี่ย มันศรัทธาต้องคู่กับปัญญา ถ้าเรามีความศรัทธาอย่างเดียวเนี่ย จะเกิด งมงาย เชื่อง่าย แต่ถ้าเรามีปัญญาอย่างเดียว เราจะแข็ง จะไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆเราจะยึดมั่นถือมั่นว่าเราเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาด เพราะฉะนั้นมันต้องมาคู่กันถ้าเรามี ศรัทธาเรามีปัญญาควบคู่เราจะได้รู้ว่าอ๋ออันนี้เราจะไม่ไปหลงงมงายอย่างอื่นเราจะมีสติ ในการคิดว่าสิ่งที่เรารู้เราเห็นเนี่ยมันจริงหรือไม่จริง วันนี้ ถอนมาฌานหนึ่งก็ได้หรือว่ามากำหนดฟังตอนนี้เราจะ เปลี่ยนแบบใหม่ละหลังจากที่เราแนะนำกันไป ยังไม่ได้มรรคไม่ได้ผลกันยังไม่ค่อยจะรู้บางที แนะนำไปละบางทีก็มัวแต่ดูลมหายใจอยู่ก็เลย ธรรมะบางอันไม่รู้เรื่องตอนนี้เราก็จะเปลี่ยนใหม่ ตอนนี้ให้กำหนดฟังก่อนฟังและคิดตาม อย่างที่บอกฟังด้วยดีก็จะมีปัญญาฟังแล้วให้คิดตามจริงไหมจริงไหม แล้วทีนี้ฟังแล้วเราเข้าใจแล้วตอนนี้ เราก็ไปปฏิบัติเองหรือว่ามาปฏิบัติต่อไปไปนั่งสมาธิที่บ้าน จากการที่เราเรียนรู้มาแล้วรู้มาแล้วว่าเป็นเรื่องนี้เป็นแบบนี้ เราก็ไปนั่งที่บ้านแล้วก็พิจารณาตาม ตอนนี้เป็นความเข้าใจก่อนให้เข้าใจก่อนว่ามันคืออะไรอะไรเป็นอะไร แล้วถึงเวลาเราไปนั่งเราพิจารณาเอาความรู้ตรงนี้ไปคิดพิจารณาต่อ มันจริงไหมจริงไหมจริงไหมแต่ตอนนี้ให้เรากำหนดฟังก่อน ฟังแล้วคิดตามว่ามันจริงไหมจริงไหม วันนี้เราจะมาพูดถึงโพชฌงค์7โพชฌงค์7นี่คือองค์ธรรมแห่งการตรัสรู้ ดูซิ โพชฌงค์7เนี่ยมันไปตรงกับอะไรที่เราเคยแนะนำกันไว้ โพชฌงค์7เนี่ยอันที่หนึ่งก็คือสติสัมโพชฌงค์ ก็คือมีสติรู้ลมหายใจหายใจเข้าไปก็รู้หายใจออกก็รู้ หายใจเข้าไปยาวก็รู้ออกมายาวก็รู้รู้เกี่ยวกับลมหายใจเราจะไม่ไปรู้เรื่องอื่น พอเรารู้ลมเข้าลมออกสิ่งที่มันจะตามมาก็คือ นิวรณ์ นิวรณ์5ประการนะพอรู้ลมเข้ารู้ลมออกนะมีสติสัมโพชฌงค์นะต่อไปมันก็เป็นธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ก็คือเอาธรรมะเนี่ย มาพิจารณาเขาเรียกว่าเอาธรรมะมาส่อง มาส่องอะไรตอนนี้ก็คือจากการที่เรารู้ลมเข้าลมออก เราก็จะติดนิวรณ์มานั่งไปก็ อยากจะได้ไวๆนั่งไป นั่งไปเมื่อไหร่จะได้เมื่อไหร่จะได้สมาธิเมื่อไหร่จะได้สมาธิ เราก็เอาธรรมวิจยะตัวนี้มาพิจารณาก็คือความโลภของเราเนี่ยข้อที่หนึ่งนิวรณ์ข้อที่หนึ่งเนี่ย เอ๊ะเราทำไมถึงอยากจะได้ไวๆมันเพราะอะไร เรามาพิจารณาดูอีก ที่เราอยากได้เพราะอะไร ทำไมเราไม่ทำตามลำดับขั้น ตัวนี้ความโลภะอยากจะได้ไวๆเนี่ยมันเป็น นิวรณ์ตัวหนึ่งที่มาสกัดกั้นไม่ให้เราได้มรรคได้ผล เรามาแก้มัน ตอนนี้เราก็คิดว่าตอนนี้เราเพิ่งเริ่มต้นใหม่เราเพิ่งหัดทำ อย่าไปโลภมันดูลมเข้าลมออกก่อนนะได้เมื่อไหร่ช่างมันตอนนี้เราจะไม่ไปรู้อย่างอื่นละ เราก็จะมารู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออก นิวรณ์เพราะตัวที่หนึ่งมันมาเนี่ยตัวที่สองมันก็ตามมาติดๆตัวที่หนึ่งละ เราก็ วิธีที่ว่าเราจะลดความโลภก็ทำไปได้เมื่อไหร่ไม่นั้นเราก็รู้ลมเข้าลมออก เห็นไหมพอเราติดนิวรณ์ตัวที่หนึ่งโลภะอยากได้ไวๆพอเราไม่ได้เราจะเกิดโทสะทำไมไม่ได้ทำไมไม่ได้ ทำตั้งนานทำไมไม่ได้ทำไปทำมา คิดอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันแล้วก็ไม่เป็นไร ทำไปอย่าไปโมโหมัน นี่เรียกว่าธรรมวิจยะก็คือเอาธรรมะเนี่ยที่พื้นฐานเนี่ย มาส่องดูว่าเราต้องแก้ไขตรงไหน ตอนนี้พอง่วงแล้วพอ โลภะเกิดขึ้น โลภะเกิดขึ้นโทสะตามมาทีนี้คิดไปคิดมาง่วงแล้วง่วง ง่วงเหงาหาวนอนวิธีแก้ก็คือดูลม เข้าลมออกถ้าเราดูลมเข้าลมออกให้มันแนบแน่นกับลมหายใจนะหายใจเข้าไปยาวก็รู้ออกมายาวก็รู้ หายใจเข้าไปสั้นก็รู้ออกมาสั้นก็รู้ถ้าเราอย่างเงี้ยจะไม่ง่วงไม่วิธีแก้ง่วงไป พอ หายง่วงแล้วฟุ้งละอันนี้ฟุ้งเรื่องคิดเรื่องนู้นคิดเรื่องนี้ จับลมไม่ได้ละฟุ้งละแล้วก็ถามใจของเราถ้าเรายังฟุ้งอย่างเงี้ย สมาธิยังไม่ได้เลย ถ้าเราตายตอนนี้เราจะไปไหนถามมันถามใจมันดู มันก็จะหายฟุ้งนะ พอไอ้พวกฟุ้งเนี่ยฟุ้งต่อ บางคนเนี่ยเอาไม่อยู่ฟุ้งต่ออีก ปฏิบัติมาตั้งนานยังไม่ได้เลยเอ๊ะ เราปฏิบัติถูกหรือเปล่า พระพุทธเจ้าตรัสรู้จริงหรือเปล่าพระธรรมนี่จริงหรือเปล่าอริยสงฆ์นี่มีหรือจะเปล่า ก็คิดไปถึงนู่นอีกเห็นไหมถ้าเราไม่เป็นไรเราตัดตั้งแต่แรกละ ความโลภเนี่ยอยากได้ไวๆไม่เป็นไร ดูลมเข้าลมออกไปก่อนนะได้เมื่อไหร่เมื่อนั้นอย่าไปอยาก ความอยากนี่เป็นนิวรณ์ใช่ไหมก็มีโลภะก็ตามด้วยโทสะใช่ไหม โทสะก็ง่วงเหงาหาวนอนหายจากนั้นก็ฟุ้งไปทั่วก็ลังเลสงสัยอีกเพราะฉะนั้นอย่าไปลังเลสงสัยให้ทำไป รู้ลมเข้ารู้ลมออกแค่เนี้ยมันไปคิดเรื่องอื่นก็กลับมารู้แค่เนี้ย นี่เรียกว่าธรรมวิจยะธรรมะคือธรรมะก็คือนิวรณ์5ประการเนี่ย มันก็เป็นธรรมะตัวหนึ่งเหมือนกัน ที่เราจะต้องผ่านมันให้ได้ เห็นไหมไม่ใช่ว่าพอเรานั่งบางคนนั่งสมาธิปุ๊บ ยังดูลมไม่ได้นั่งคิดไป คิดเรื่องนู้นต่อเรื่องนี้เรื่องนี้ต่อเรื่องนู้นเห็นไหมอย่างที่เขาบอกว่า นั่งนะคิดไปดูว่าพรุ่งนี้จะมีทุกข์อะไรอะไรอย่างนั้นนะมาวิปัสสนึกไปบอกว่าวิปัสสนาไปไม่ต้องเอาสมาธิอะไร เรามาปฏิบัติจริงๆเราถึงจะได้รู้ว่ามันต้องมีสมถะก่อนนะ มารู้ลมเข้าลมออกให้จิตเป็น สมาธิก่อนค่อยพิจารณาอันนี้คือธรรมวิจยะ เบื้องต้นก่อนมาให้ตัดนิวรณ์ให้ได้ก็เอานิวรณ์เนี่ยมาพิจารณาเห็นไหม หลังจากนั้นเห็นไหม สติสมโพชฌงค์แล้วก็ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์แล้วข้อที่3อะไร วิริยะ สัมโพชฌงค์เห็นไหมเราต้องมีความอดทนอดกั้น ในการที่มารู้ลมเข้ารู้ลมออก เราต้องมี มันบางทีเราก็เบื่อเมื่อยก็ต้องมีความอดทนอดกั้น ไหมถ้าเรามีความวิริยะ รู้ลมเข้ารู้ลมออก จนถึงเวลา รู้ลมเข้าลมออก ใจเราก็จะเริ่มสงบนะจากที่เราผ่านนิวรณ์มาแล้วไหม มีความอดทนในการนั่งสมาธิ หลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นก็จะเกิดอาการปิติ เรียกว่าปิติสัมโพชฌงค์ปิติก็มี5อย่างที่เราเคยแนะนำกันไป มันจะต้องผ่านปิติก่อนนี่คือหนทางของมันที่เราจะได้สมาธิเนี่ยเราต้องมี ปิติก่อนถ้าเราไม่มีปิติเนี่ย แสดงว่าเราอย่างถ้าเรายังไม่ผ่านปิติ5ประการเนี่ย ปิติมี5อย่างเนี่ย อาจจะผ่าน1อย่าง2อย่างบางคนก็3บางคนก็4บางคนก็5ไม่เป็นไร มันอยู่ที่ บุญสะสมกันมาว่าเราจะได้กี่อย่างก็ไม่ซีเรียสตรงนี้ บางคนเนี่ยพอ มีอาการปิติ น้ำตาไหลอย่างเงี้ยเราก็แก้ไป ดูลมหายใจเหมือนกันทุกอย่างเนี่ยดูลมหายใจหมดดูลมเข้าดูลมออกเนี่ยอาการปิตินั้นจะหายไป บางทีมีอาการขนลุกขนพองซู่ซ่าซู่ซ่าถ้าเรายิ่งดูมันจะยิ่งให้เราเห็นมันก็จะติดอยู่ตรงนั้นนะ ไปไหนไม่รอดสักทีมันแล้วก็ดูลมหายใจไปอาการนั้นมันก็จะหายไป บางทีรู้ตัวใหญ่ขึ้นพองขึ้นพองขึ้นพองขึ้นมันยิ่งดูมันก็ยิ่งใหญ่เห็นไหมเราก็มาดูลมหายใจมันก็ไม่ได้พองไปอย่างนั้น มันเป็นอาการของ อาการปิติเนี่ยอาการที่จะต้องผ่านให้ได้ตรงนี้เราก็ดูไป ดูลมหายใจไปทุกอย่างแก้ด้วยลมหายใจหมดปิติทุกตัวเนี่ย ไม่ต้องไปดูมัน บางทีตัวโยกตัวคอนก็ยิ่งดูมันก็ยิ่งโยกยิ่งคอน เราก็มาดูลมหายใจเหมือนกันมันก็จะหายไป พอเราผ่านปิติไปแล้วตรงนี้มันจะอะไรจะเกิดขึ้น พอเรามีปิติ เรียบร้อยแล้วหลังจากที่เรามีสติ สัมโพชฌงค์รู้ลมเข้ารู้ลมออกแล้วก็ธรรมวิจยะ นี่ก็คือผ่านนิวรณ์5ประการมาละแก้ได้ละผ่านนิวรณ์5ประการโดยการทำยังไงด้วยความมีความวิริยะวิริยะสัมโพชฌงค์ มีวิริยะสัมโพชฌงค์นะรู้ลมเข้าลมออก จิตจะสงบขึ้นก็มาถึงปิติสัมโพชฌงค์ อันต่อไปที่เราจะต้องเจอก็คือปัสสันธิสัมโพชฌงค์ หลังจากที่เราผ่านปิติมาแล้วใจเรามันจะสงบ สงบลงสงบลงเห็นไหมเราก็จะทรงฌานได้แล้วเราจะมีสมาธิ พอเรามีจิตเราสงบแล้วปัสสันธินี่คือจิตสงบแล้ว สงบจากนิวรณ์5ประการนะเราก็ผ่านปิติมาเรียบร้อยแล้วเราจะเข้าสู่สมาธิสัมโพชฌงค์เห็นไหมเราก็จะคือได้ฌานหนึ่งเห็นไหม ฌานหนึ่ง รู้ลมเข้ารู้ลมออกตั้งแต่ จมูกผ่านหน้าอกถึงท้องจากท้องผ่านหน้าอกถึงจมูกนี่ก็คือฌานหนึ่ง ฌานสองก็รู้ตั้งแต่หน้าอกถึงท้องจากท้องถึงหน้าอกนี่เราเรียกว่าฌานสอง รู้ลมตั้งแต่ลิ้นปี่ถึงท้องจากท้องถึงลิ้นปี่นี่เราเรียกว่าฌานสาม เรามาหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายนี่เราเรียกว่าฌานสี่เห็นไหม เรามามีสติ รู้ลมเข้าลมออก เรียกว่าสติสัมโพชฌงค์ คือตัวที่หกตัวที่หนึ่งนี่คือมีสติสัมโพชฌงค์ตัวที่สอง ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ ตัวที่สามก็คือวิริยะสัมโพชฌงค์ ตัวที่สี่ปิติสัมโพชฌงค์ตัวที่ห้า ปัสสันธิสัมโพชฌงค์เห็นไหมตอนนี้เรามาถึงตัวที่หกคือสมาธิสัมโพชฌงค์เห็นไหม มีสมาธิถึงได้ฌานสี่เห็นไหมแล้วต่อไปก็คือ ปิติตัวที่เจ็ดก็คือ อุเบกขาสัมโพชฌงค์ก็คือจิตแล้วก็ผ่านฌานสี่ไปแล้วจิตแล้วก็ไปนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกาย ไม่สุขไม่ทุกข์นิ่งเฉย จะมีแสงโอภาสเกิดขึ้นในที่ศูนย์กลางกายของเราคือ เราจะเห็นความว่างสว่างอยู่ที่ศูนย์กลางกายตอนนั้นเราไม่มีคิดอะไรไม่ออกหรอกแต่ว่างสว่างไม่ใช่นั่งหลับนะเราว่างสว่างอยู่ที่ศูนย์กลางกาย เป็นผู้รู้รู้ว่ามันมากรู้ว่ามันว่างรู้ว่ามันสว่าง อยู่ที่ศูนย์กลางกายเราก็ดูตรงนี้ไปดูไป บางคนมาถึงตรงนี้จะติดสุขติดดูอย่างเดียวพอนั่งมาถึงตรงนี้ก็ไปไหนไม่ได้ละนั่งอยู่ตรงนี้ละ พอเรานั่งจนพอใจสงบจนพอใจละ เราก็ ยกจิตขึ้นมาฌานสาม เราก็จะมารู้ลมตั้งแต่ ลิ้นปี่ถึงท้องจากท้องถึงลิ้นปี่เราถึงตอนนั้นเราก็เอาธรรมวิจยะไอ้ตัวที่สองมาส่องธรรมที่เขาเรียกว่าเอามาทำมาส่องอีกทีนึง มาพิจารณาอะไรพิจารณาเรื่องร่างกายของเรานี่แหละ ดูที่ว่ากายเรามันเป็นยังไงอ่ะเราก็มาอย่างที่เราเคยแนะนำกันว่าร่างกายของเราอ่ะ มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไป มันจริงไหมเราก็ถามใจตัวเองด้วยเอ๊ะมันเป็นไหมทุกวันนี้เอาที่เราเห็นนี่เลย เกสาโลมานะขาทันตาตะโจเอาที่ มุลปัญจกรรมฐานที่เราสามารถเห็นได้ตัวได้ตาเปล่าของเราก็คือดูซิว่าผมเนี่ย จากดำเนี่ยมันค่อยๆงอกไปหลุดร่วงไปมันจริงไหม เราก็จะเห็นตามจริงว่าอ๋อมันจริงมันไม่เที่ยงนี่ มันเป็นทุกข์มันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้มันเป็นภาระของเราที่เราต้องมาทำความสะอาดมัน ถามใจตัวเองว่ามันจริงไหมเราก็ เหมือนกัน เกสาโลมานะคะทันตาตะโจเนี่ยพิจารณาเหมือนกันหมดเราก็จะได้รู้ว่าโอ้จริงๆร่างกายของเรากับใจของเรามันคนละส่วนกันจริงๆนะหลังจากที่เรา ได้สมาธิไปถึงฌานสี่เมื่อกี้กลับไปที่ฌานสี่เนี่ย เราจะไม่มีลมหายใจ แต่เราร่างกายเรายังหายใจปกติเนี่ยแหละแต่จิตเราจะไม่ไปรับรู้กับลมหายใจ ถ้าเราไม่หายใจเราก็ตายสินะแต่นี่เราแยกรูปแยกนามนะท่านพุทธเจ้าท่านตรัสไว้นะกายกับใจนี่มันคนละส่วนกันนะตอนนี้เรารู้ละ อ๋อกายมันเป็นของมันอย่างเนี้ยเราคือจิตวิญญาณที่มาอาศัยกายอยู่เราก็คิดพิจารณาอย่างเนี้ย ให้มันละเอียดมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนใจมันไปยอมรับว่าอ๋อกายนี่มันเป็นของมันอย่างเนี้ย ถึงเวลานั้นกายนี่มันจะเจ็บป่วยมันจะแก่เราก็รับได้ว่าเป็นเรื่องของกาย ยิ่งสมัยก่อนนะเรายังรับไม่ได้โอ้ผมงอกเส้นนี่ก็โอ้โห รีบถอดออกแล้วถอนมันออก โอ้ไม่อยากแก่ไม่อยากแก่โอ้ใครแก่ได้แต่เราห้ามแก่ แต่เดี๋ยวนี้เราก็จะรู้เองว่าอ๋อมันเป็นของมันอย่างเนี้ยเราจะรู้ไม่รู้มันก็เป็นของมันพิจารณาอย่างเนี้ย เราพิจารณาทีละตัวทีตัวผมขนเล็บ หนัง ฟันอย่างเงี้ย เราก็พิจารณา เหมือนกันหมดเพราะทุกอย่างมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา คิดจากใจของเราเห็นไหมตอนนี้เรา พอเราสงบแล้วจิตเรามาสงบแล้วเราก็จะคิดเห็นตามความเป็นจริง ไม่ใช่ว่าโอ้พอถ้าเรายังไม่สงบพอคิดปุ๊บ จิตมันจะรับไม่ได้ว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาเรายังไม่อยากแก่เรายังไม่อยากเจ็บเรายังไม่อยากตาย แต่ถ้าเรามาถึงอุเบกขายกจิตขึ้นวิปัสสนาเนี่ยเราจะรู้เห็นตามความเป็นจริงแล้วอ๋อมันจริงนะมันจริงนะเห็นไหม มันต่างกันไหมบางคนเนี่ยอ๋อ โพชฌงค์องค์ธรรมแห่งการตรัสรู้เห็นไหมพอมานั่งปุ๊บมีสติรู้ลมเข้าลมออกธรรมวิจ ยะสัมโพชฌงค์มาพิจารณาธรรมะเลยอย่างที่บอกคิดไปสิ เกสาโลมานะคะทันตามันเป็นอย่างนั้นใจมันยังไม่สงบเลย เห็นไหมมันยังไม่ผ่านนิวรณ์เลย แล้วจะไปคิดพิจารณาอะไรคิดพิจารณามันก็เข้ามาสิ มันก็เข้ามานิวรณ์พอคิดไปโอ้พอคิดถึงความแก่โอ้ไม่เอาไม่เอารับไม่ได้ มันไม่ใช่เราแก่นะคนอื่นแก่นู่นเราไม่แก่เห็นไหม เพราะมันไม่มีประโยชน์อะไรจากการพิจารณาก่อนเรายังไม่ทันได้อะไร นั่งปุ๊บคิดเลยอย่างนั้นมันไม่ได้เราต้องผ่านก่อน โพชฌงค์7นี่คือองค์ธรรมแห่งการตรัสรู้ถ้าทำได้ทั้ง7อย่างอย่างเงี้ย ตามลำดับขั้นของมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามาแนะนำการนั่งเห็นไหมเราก็ผ่านเราก็ ปฏิบัติแบบโพชฌงค์7อยู่ตลอดทุกครั้งที่เรามาปฏิบัติก็คืออย่างที่บอกรู้ลมเข้ารู้ลมออกนะ หายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้เห็นไหมผ่านนิวรณ์มาแล้ว จิตเราก็จะสงบขึ้นสงบขึ้นเห็นไหมผ่านฌานหนึ่งฌานสองฌานสาม ถึงฌานสี่อุเบกขายกจิตวิปัสสนานี่ก็คือ โพชฌงค์7นั่นเองที่เราปฏิบัติแต่เราไม่ได้แยกให้ว่ามันเป็นรายละเอียดแต่เราก็ปฏิบัติเนี่ยเราก็ปฏิบัติตามโพชฌงค์7นะองค์ธรรมแห่งการตรัสรู้ นี่ก็คือเราไม่ต้องไปรู้บาลีอะไรมากแต่เราไม่ได้บอกละเอียดว่าเนี่ยที่เรามาปฏิบัติกันเนี่ยเราปฏิบัติตาม โพชฌงค์7เห็นไหมเราปฏิบัติได้เมื่อไหร่นะเราก็สามารถ ได้มรรคได้ผลได้ในการปฏิบัติของเรา เอาไปคิดพิจารณาบ่อยๆอยู่ที่บ้านเราก็เอาเรื่องนี้มาคิดพิจารณาว่ามันจริงไหมจริงไหม เพราะบางทีพวกบาลีเราไม่ต้องไปรู้เยอะใช่ไหมแต่เมื่อก่อนเราก็รู้รู้ลมเข้ารู้ลมออกนะ ฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ถึงอุเบกขายกจิตขึ้นมาวิปัสสนานะ นี่มันก็คือโพชฌงค์7นั่นเอง หวังว่าทุกคนคงเอาไปคิดพิจารณาบ่อยๆนั่งสมาธิปุ๊บอย่างเงี้ยนั่งที่บ้านก็ได้เรา รู้ลมเข้ารู้ลมออกเราตามลำดับขั้นของมันก็ได้ถ้าเรายังผ่านนิวรณ์ไม่ได้ แต่เราฝึกบ่อยๆเนี่ยพอฝึกบ่อยๆหลังจากนั้นที่เราฝึกผ่านมาแล้วว่าเราต้องแก้แบบไหนมันจะไวนะหลังจากนั้นพอนั่งปุ๊บเนี่ยเราจะไม่คิดอะไรนะ เพราะเราผ่านมาหมดแล้วนี่นิวรณ์5ประการนะรู้มันไม่มีประโยชน์อะไรไปคิดทำไม ได้เท่าไหร่เท่านั้นดูลมเข้าลมออกได้เมื่อไหร่ช่างมัน เราอย่าไปตั้งเป้าไว้วันนี้จะต้องเอาให้ได้ฌานสี่นะวันนี้จะต้องถึงอุเบกขานะไม่ต้อง ถ้าเราตั้งเป้าปุ๊บเห็นไหมโลภะมันมาทันทีนะนิวรณ์ตัวที่หนึ่งมาเลยมาก่อนเพื่อนเลย เพราะความโลภเนี่ยมันเป็น โลภะเนี่ยมันเป็นกิเลสตัวแม่ของมันนะถ้าเราตัดตัวแม่มัน ดูลมเข้ารู้ลมออกไม่ไปสนใจได้เมื่อไหร่เมื่อนั้นไม่ต้องไปอยากมัน เราก็ผ่านได้ตัวอื่นมันก็ไม่ตามเรามาแล้วเพราะเราผ่านตัวแรกไม่ได้ตัวที่สองมันเลยตามมา ตัวสามตัวสี่ตัวห้ามันเลยตามมาเป็นพวนเลย แค่เราตัดตัวแรกได้ก็จบละ แล้วเราก็มานั่งอย่างเงี้ยพิจารณาทุกครั้งนั่งสมาธิเราก็พิจารณา เอาพอถึงจิตสงบแล้วยกจิตขึ้นมาวิปัสสนาเนี่ยพิจารณาเรื่องร่างกายแล้วไม่ไปคิดเรื่องอื่น เพราะกายเนี่ยการพิจารณาเนี่ยกายเนี่ยพิจารณาได้ตั้งแต่พระโสดาบันก็พิจารณากายเนี่ยแหละ จะเป็นพระสกิทาคามีก็พิจารณากายเป็นพระอนาคามีก็พิจารณากายเหมือนกัน พระอรหันต์ก็ต้องพิจารณากายเหมือนกันแต่มันจะละเอียดมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นตัวเราเองนี่แหละถ้าเราทรงฌานได้ยิ่ง ยิ่งลึกขึ้นยิ่งสงบมากขึ้น ฌานสี่เราฌานสี่เป็นปกติเนี่ยถือว่าเบกขายกจิตมันมา วิปัสสนาอย่างเงี้ยเราจะรู้เห็นตามความเป็นจริงมันจะละเอียดมากขึ้นมากขึ้นเราจะได้รู้โอ้ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย มันละเอียดลึกซึ้งไม่ใช่ว่าใครจะทำได้ง่ายๆตราบใดที่ไม่มีสมาธิเนี่ย มันพิจารณากันไม่ออกนะ ถ้าเราได้สมาธิเมื่อไหร่เราจะรู้โอ้พระเจ้าตรัสไม่ผิดนะ พอเราได้ถึงตรงนั้นนะตัวเราเองนี่แหละ ใครมาพูดกับเราบอกเป็นแบบนี้นะฌานหนึ่งได้แบบนี้ฌานสองแบบนี้ฌานสามนี้ฌานสี่แบบนี้อุเบกขาแบบนี้ เราก็แค่ฟังผ่าน เพราะเรายังไม่ได้เนี่ยเราก็ จะได้เหรออย่างนี้มันจะเป็นแบบนี้หรือ พอเราได้จริงแล้วโอ้ เห็นไหมใจเราก็จะรู้โอ้ฌานหนึ่งมันเป็นแบบนี้นี่เองโอ้ฌานสองเป็นแบบนี้นี่เอง ฌานสามแบบนี้นี่เองฌานสี่แบบนี้โอ้อุเบกขาเป็นแบบนี้นี่เอง ถ้าเรายังไม่ได้ล่ะมันนั่งยังไงก็กระสับกระส่าย ไม่มีความอดทนแต่วันไหนที่เราได้เราผ่านนิวรณ์5ประการบางทีบางคนนี่ไม่ผ่าน ง่วงเหงาหาวนอนง่วงสับประงกมันไม่ได้อะไร พุทโธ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 แก้เป็นเปาะๆไปบางทีเราพิจารณาก่อนว่าเมื่อคืนนี้เราอาจจะง่วงนอน เราได้พักผ่อนน้อยก็ไม่เป็นไรกำหนดหลับเลยไม่เป็นไรไม่ว่ากัน กำหนดหลับสัก5 นาทีผ่านไปเสร็จมาฟังใหม่พิจารณาใหม่ แล้วเราก็จะเกิดปัญญา เป็นการที่ว่าพุทธเจ้าตรัสว่าฟังให้ดีจะมีปัญญา หวังว่าทุกคนคงไปคิดพิจารณาดูว่ามันจริงหรือไม่จริง ว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาของผู้มีปัญญา ดูลมหายใจไปหายใจเข้าพูดหายใจออกโทลองเอาเรื่องนี้มาคิดเล่นๆก็ได้ ลองคิดไปก่อน พอเรามีสมาธิมันจะละเอียดมากขึ้นมากขึ้น ก็ไม่เป็นไรแก้เป็นอย่างๆไป เราผู้มีปัญญาเนี่ยเราไม่หยุดเดินเราถึงแน่นอนค่อยๆแก้ไป ปัญหามีไว้ให้แก้ ติดตัวไหนเราต้องแก้ตัวนั้นเป็นตัวตัวไปเป็นเปาะๆไป ปฏิบัติไปกลับมารู้ลมหายใจเข้า พุทหายใจออกโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ แผ่ความเย็นไปตามตัวตามแขนตามขาจนถึงปลายเท้า ให้กายนี้มันมีความสุขใช่ไหมหลังจากเรานั่งแล้วใจเราเป็นสุขละ เราก็เอาความสุขตรงนี้แผ่ไปให้กายมันด้วยกายมันจะได้มีความสุข แผ่ความเย็นไปตามตัวตามแขนตามขาจนถึงปลายเท้า แล้วเอาจิตหรือความรู้สึกตั้งไว้ที่กลางกระหม่อม เลื่อนความรู้สึกมาที่คอสองข้าง เลื่อนไปตามหัวไหล่ทั้งสอง เลื่อนไปตามโคนแขนทั้งสอง จนถึงข้อศอก เลื่อนไปตามปลายแขนทั้งสอง จนถึงข้อมือ ถึงฝ่ามือ และยกมือขึ้นพนมเราจะแผ่เมตตา